สวัสดีครับ วันนี้เราวันนี้วันเสาร์นะครับ เราจะพาไปเที่ยวที่สระแก้วนะครับ วันหยุดพ่อพาไปเที่ยวนะครับนู่นคนขับรถ
แน่แนวไปกับใครคะ
ไปกับคุณพ่อครับ
ยานพาหนะคู่ใจของเราคือ
รถมอเตอร์ไซค์ครับ
มีเงิน ADV สามห้าศูนย์ไป เดี๋ยวไปเจอกัน
ขอบคุณครับ วิวระหว่างทางนะครับ วิวระหว่างทางนะครับ ตอนระหว่างไปสระแก้วเป็นไง สวยสุดยอดเลย
หิวข้าวอ่ะ
ครับ
มีเด็กหิวข้าว ตอนนี้อยู่คลองตะเกา เขตติดต่อท่าตะเกียบ ชลบุรีเลยนะบ่อทองเลยนะน่ะ
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวกันหิวหิว
หิวหิว
มื้อเช้าเดี๋ยวลุยต่อ กินข้าวแป๊บ
แล้วต่อ เหมือนเหมือนอยู่ในสวีเดนเลย อ่า สองคนพ่อลูก เข้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตแล้วก็บอก
ของอ่างฤาไนครับ
เขาอ่างฤาไนครับ นี่ นี่ก็จะมีช้างเยอะนะระหว่างมาขี่ช้างเต็มไปหมดเลย ว่านะ นอกจากช้างแล้วก็มีผีเสื้อด้วยนะครับ
เขตที่มีสัตว์ป่าชุกชุมนะครับแม้กระทั่งจระเข้ก็มีที่อ่างฤาไนนะ
นี่คือเทือกเขาที่กั้นระหว่างเขตแดนกัมพูชากับไทยนะครับนี่ เป็นเทือกเขาหินปูนนะครับ ข้ามลูกนี้ไปก็จะเป็นกัมพูชานะครับ ซ้ายมือนี้ ไม่รู้นะมีคนนำเข้าหรือเปล่าต้องไปดูอีกที ให้ครับเอาบุ้งเข้า
เดี๋ยววันนี้เข้าแน่นอน เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วก็อะไร
แล้วก็ นี่เขานำเข้าแล้ว
นี่พี่พี่นำเข้านะพบได้ใน YouTube หลายๆช่องนะพี่เนี่ยนะครับ นะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวไปลุยกันในถ้ำว่าเป็นยังไงปะ เทือกเขาพระถ้ำน้ำพระศิวะนะฮะ ใช้เวลาเข้าถ้ำเนี่ยลอยน้ำเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยเมตรก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ
เจ็ดร้อยเมตร แต่พี่เขาบอกชั่วโมงหนึ่ง
อ่า
ขนาดเจ็ดร้อยเมตรหนึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จไปใส่ชูชีพและเปลี่ยนรองเท้านะครับ
เข้ายากแน่นอนครับเข้ายากแน่นอน
ไป เออเนี่ยตอนนี้เรา เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
อ๋อนี่นี่ล็อกไว้
เอ่อรองเท้าเลือกรองเท้าเรียบร้อยนะครับ
เอ้ามันก็ล็อกอยู่นี่
นี่เรามาดูนี่อยู่นี่เดี๋ยวเราเอาชูชีพนะ แล้วไปต่อนี้ เปลี่ยนชุดกันแล้ว เสร็จสู้ชูชีพแล้ว เดี๋ยวไปลุยกันสวัสดีครับ ไป เดี๋ยวไปลุยกันพาเด็กไปผจญภัยหน่อย <laughs> ไปไปลุย
กำลังจะเข้าถ้ำนะครับ
ทำภาษีวะเดี๋ยวไปลุยน้ำกันนู่นทางเข้า
จะมีพี่นำให้ถ่ายรูปพี่เขาหน่อย นี่นะพี่เขาจะนำ
มากับพี่ๆเขานะครับ ฮ่าฮ่า มี กรุ๊ปผู้สูงจอยมาด้วย <laughs> ไปนี่ทางเข้า เดี๋ยวให้พี่ตัง
พี่เขานำ
พี่ตังพี่ตังนำ
สั่งพาทัวร์ถ่ายตั้งแต่ตรงนี้เลย
ทางพาทัวร์ยาวๆเลย
ไม่ต้องปิดถ่ายยาวๆเลย
ใช่
รอแป๊บนึงสิ
กันน้ำอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
นี่นี่ไงน้องอยู่นี่ น้องอยู่นี่นี่ไง
นี่ไงพระศิวะลูก
เอาหนูเอาอุปกรณ์ให้เขาลูกเพราะว่าเราแค่ตรงนี้
โอ้ยโบแค่เข้าก็เปิดได้กลัวละ เปิดกดนี่ไหม
เข้าไปเลยค่ะ
แป๊บนึงเรา
เดี๋ยวมีคนนำให้
อ่าค่ะ
สาวน้อย
ครับจะเอาห่วงยางด้วยครับ
เอาเลยค่ะตามใบดวก
เอาห่วงยางด้วยครับ
เอาหัวยาว
มันจะมิดหัวนิดนึงนะ
อืมไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอขอทางแป๊บนึงเดี๋ยวเขามา
ขอทางเลยนะเด็กๆลง
วิ่งไม่รอดก็ได้ตรงน้ำไหลนะ ตรงที่ว่าน้ำมันไหลนะ
เล่นแค่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนหรอก ไปไปเล่นตรงคานน้ำไหลไป อึมอึมอึมไป
ยุงมันเยอะ
ไปแล้วค่ะ
มันก็ใช่ไงมันเป็นน้
น้องโดนยุงกัดได้มาลาเรียนะ
ใช่มียุงค่ะ
มีมาลาเรียอยู่แล้วแถวเนี้ย
ไปค่ะ
ให้เขาไปก่อน
เอาเร็วเร็วเร็วหลีกทางแล้ว
ไปไปลูก
ำอุ้ยมืด
ท่องเที่ยวแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา
ตื้อ
อ้าวไปค่ะ
แบตก่อน
ไปเร็ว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 
ไปพี่ตัง พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ดูพี่เขาจัดแปดก่อน
ไปลูกบอลน้องไปด้วย
ให้พี่เขาแจกของก่อนนะครับ
พยายามอย่าให้ยุงกัด พยายามอย่าให้ยุงกัดเพราะว่า
ขยับไว้ไงขยับไว้
ข้างหน้าข้างหน้ามีแน่เลยยุงครับ
ไม่ได้ยากันยุงมาด้วย
ชุ่มฉ่ำ
เดี๋ยวกระเป๋ามาฝากไว้นี่ครับ ได้เดี๋ยวเดินไปแถวตอนเลี้ยงหนึ่งนะพี่
ค่อยๆลง
วางวางได้เลยครับ ดูในกระเป๋ากางเกงนะครับ
เริ่มจับหมด
แป๊บนึง
อันนี้
วางวางได้เลย
ต้องห่วงช้าง
ดูนะดูมีอะไรจะเปียกหรือเปล่าครับ
ขอโทษ
ดูไหมครับ
จะลอยน้ำ พอ
อ่าเดี๋ยวผมให้ไปฉายพี่ ผมใส่คาดหัวได้เลยครับ
อ่าคุณน้องไปเลย
นี้อันนี้ไม่ได้กันน้ำนะครับแต่หัวเราไม่ได้จุ่มไม่ได้มุดน้ำอยู่แล้วครับผมใส่คาดหัวกดด้านล่างนะครับ เดี๋ยวพี่ผู้หญิงต่อท้ายพี่ผู้ชายนะครับ กด เดี๋ยวเปิดเปิดกดด้านล่างครับผม
ไป
It's no private. Okay, no private.
Yeah. อืม
เรา เรามีแต่อย่างนี้
ใช่ออกออกซ้ายหน่อยครับ
ช้า
ประมาณนี้ใช่ จะมีหินต่ำๆอยู่หน่อยนะครับจะมีหินต่ำๆ
ๆไม่ต้องรีบ อย่าเดินวะ
อย่าเพิ่งจับ เดี๋ยวเพิ่งจับข้างฝาข้างหลังนะครับ
เพราะ
เพราะเขาเผื่อบางครั้งเราไปโดนแมงมุมพี่
อ๋อ
ใช่
เป็นไงจักรพรรดิ
เย็นเชียบ
หันมาเทคโฟโต้หน้าตัวเองด้วยนะ
เดี๋ยวเข้าเข้าระหว่างหินสองก้อนเลยครับ อ่ายืนยืนยืนแล้วก็บอกด้านหลังด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่เราที่เขา
ใช่เข้าระหว่างหินสองก้อนครับระวังด้านบนตรงนี้ด้วยนะ
อืม ดูดิใสปิ้งเลย
ไม่ ถ้าเราเราไม่ไม่เราต้องไม่จับตรงนี้เพราะว่า
ตรงนี้จะโดนบ่อยพี่โดนจับอยู่แล้ว
ระวังหินตรงนี้ด้วย
ระวังหิน ระวังหิน
เขาใช้เวลาในการขุดย้อยไปประมาณร้อยปี
โอ้ยมีค้างคาวด้วย
อ่าตรงนี้ตรงนี้จะต่างระดับหน่อยนึงนะครับ
ระวัง
ต่างระดับ
เย็นว่ะ
โอ้ยเย็น โอ้ย
ปกติน้ำขึ้นสูงตรงไหนพี่
ก็เนี่ยจะมีเส้นใช่ครับ
ลอยเนี่ยเหรอ โอ้
ขึ้นระดับนี้ก็ระดับนี้แล้วนะครับใช่ใช่
เย็นเชียบเย็นเชียบ
โอเคแล้วหันมานะ
ว่ายน้ำได้ไหม
หันมา
อยู่ระหว่างกลางนี่
หนูยังยืนไม่ถึงเลยพ่อ
ตามตามเชือกไปเลยครับ
ตรงนี้หนูยังยืนไม่ถึง
ไปไปไป ช้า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 ระวังหิน
โอเคตรงนี้นะพ่อตรงนี้นะ
ไปอีกครับยังไม่ได้ครึ่งทางนะครับ เดี๋ยวพี่ปล่อย ตรงนี้นะ ใช่เดี๋ยวปล่อยเชือกตรงมานี่นะครับจะมีเชือกขวางเลยตรงนี้
มาตรงนี้พ่อ
นี่นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม
ดึงไป รอพี่ก่อนรอพี่ก่อน
อุ้ยหนูยังยืนถึงตรงนี้
เป็นไง
อีสนุกสนุก
เอาแล้วหลุมนี้มันเกิดจากอะไร
ถ้าถ้าไม่งั้นพี่ผู้ชายก็พอเป็นน้ำก็ต้องอยู่แค่ตรงนี้ก็ได้
จำหลุมนี้ได้ไหม พี่หลุมนี้เกิดจากอะไร
น่าจะเขาว่าน่าจะเป็นช่วงน้ำก็พี่มันทางทางน้ำมันเปลี่ยนไปเรื่อยเลย
ช่วงหน้าน้ำก็แสดงว่าช่วงหน้าน้ำน้ำแรง ปิดป่ะ ปิดป่ะปิดใช่ไหม
พ่อหนูลอยคอสบายเลยตอนนั้น
ช่วงหน้าน้ำน้ำหลากเลยนะแรงนะ
ใช่ใช่มันอยู่ที่เครื่องเก่าผมมาผมถ่ายรูปไว้อยู่ ตรงตรงที่พี่จอดมอเตอร์ไซค์เห็นไหม น้ำจากปากถ้ำนี่แหละไหลออกไปตรงนั้นพี่ มีจะมีช่วงลึกแบบนี้มีสองช่วงครับ ไม่ไป พอสุดเชือก ไป แต่ เดี๋ยวจะสุดสุดเชือกชิดขวามาเดี๋ยวตรงนี้ก็ยืนได้ครับ ได้ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวพี่มาตรง
นี่ อุ้ยพ่ออะไรสลิปออกแล้ว
ได้ได้ชิดชิดขวามาพี่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มี
อืม
นี่ครับชิดขวามา
แล้วผมหยิบให้มา
ครับครับขวามาเลย มาเดี๋ยวผมวิ่งไปเอง
อย่าบอกตัวใครตัวมัน
พี่ปิดท้ายไว้
มาที่คนนึง
นี่หินย้อยเห็นป่ะ ใช้เวลาเป็นร้อยปีนะกว่าจะได้มา
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วเราก็ไปแค่นั้น
ไม่ใช่เหรอ ก็ปล่อยให้ ยังไงมันก็ลอย
พ่อถือให้ป่ะ พ่อถือ
แกะแกะ
นี่มีทริปร่มเขาอยู่ข้างหลังนะครับ
พี่ไฟก็ได้บางครั้งตอนที่ไปปั๊บไฟมันจะย้อนใช่มันจะไม่เห็นหน้า
อ๋อโอเคโอเค ระวังหินลูก
เราก็อยู่ตามนี้
มีทริปด้วยนะข้างหลังนะร่วมจอยทริป นี่ถ้าเอาเฮดแลมป์ที่ผมมานี่ครบจบคนเดียวเลยนะ
ไฟหากบไฟหากบ ล้างหน้าไม่ได้มันมีฉี่
ตอนนี้ ไม่มีหรอกมันเป็นน้ำไหล แต่ก็อย่าล้างเลย สนุกไหม โอเคไหมสามชั่วโมงขับมา ไอเดี๋ยวมีหนักกว่านี้อีกพี่ถ้ำถ้ำใกล้ๆนี่ถ้ำอะไรนะ
ดู มีเชือกแล้ว
ถ้ำใกล้ๆน่ะ
ถ้ำถ้ำเพชรถ้ำอะไร
ถ้ำเพชรใช่ไหม
ถ้ำเพชรเหมือนจะล้างแล้วพี่
อ๋อเหรอ
ใช่พี่ลองแวะไปดูก่อน
ไม่เอาถ้าพี่บอกล้างไม่ไปแล้ว
ลึกแล้วลึกแล้วมีเชือกแล้ว
ไม่จะไม่มีคนดูแล
ลึกแล้วพ่อลึกแล้ว
อืม นี่จะสู่ช่วงลึกนะครับ
จุดนี้ผมจะให้ถ่ายรูปพี่
ถ่ายรูป
แม่เข้าไป
ถ่ายรูปเธอเดี๋ยวเธอลอยคอเดี๋ยวฉันถ่ายให้แป๊บนึง
เอาว่า
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวพ่อถ่ายรูป
แถวเหมือนเดิม
พี่เอาโทรศัพท์ไปแล้วเขากลัวตกน้ำ <laughs> เขาเก็บไปแล้วพี่
ครับพี่พี่ เดี๋ยวเราต้องจับเชือกไปที่แรกมามาตรงนี้ช่วยพี่ เดี๋ยวจุดนี้ต้องลอดใต้หินงอกหินย้อยนะครับ
อ้าวรอด
ไม่ต้องกลัวผ่านได้ผ่านได้ไม่ต้องกลัว
รอด ไปพี่ตังไปเองเลย
จับเชือกมาเลยพี่ระวังหูขวามือนะครับ
มีผู้ผู้ร่วมนะฮะ อ้าวดูประกายหินงอกหินย้อยนี่
ลึกพี่อ้อยไม่เห็นเท้าเลย
เพราะว่ามันเหมือนดอกบัวที่ว่าคว่ำลงนะพี่บริเวณนี้
อืม
เอาแล้วแล้วถ้าปล่อยเชือกจะไปได้ไงอ่ะ
ไปไป
ไม่ไม่ต้องปล่อยพี่มาเลยครับ มาเลยพี่มาเลย
ไม่ถึงเขาไม่ถึง
ไป
ไปแล้ว
ตุ่มจับ
ไม่ตรงนี้ก็ยืนได้ ระวังหัว
ต้องก้มหัวนิดนึงครับเพราะว่าจะติดนะครับตรงนี้ ฮะ คอยคอยคอย
ระวังด้านบนด้วยนะพี่ เปิดไฟ เปิดไฟเปิดไฟแจ้งสองก็ได้
อืม
ใช่ใช่
พ่อหนูจะลอยหนูไม่เดินแล้ว
แต่ก็
มีหินนะพี่จับเชือกมาเหมือนเดิมข้างหน้าแล้วไปลึกแล้วนะครับ
มีร่องรอยของโคลนอยู่นะ
มีหินนะพ่อตรงนี้มีหิน
ครับ หินนะครับตรงนี้หินนะครับระวังนะครับ
หนูลอย
หินสูง
หนูลอยไม่จับหนูลอย หนูลอยขึ้นไปแล้ว
จับเชือกมานะครับตรงนี้จะลึกแล้วนะครับระวังหินด้วย
จับเชือกด้วยพี่ตังจะได้ไม่ต้องออกแรงว่าย น้ำเย็น
พ่อดำน้ำทั้งตัวเลย
พ่อยืนถืออยู่ อ๋อห้องโถงใหญ่ตรงนี้ โอ้ห้องโถงใหญ่ครับ
เนาะอยู่ได้ไงน้องเก่งแล้วเนาะ
ใช้ความชำนาญ
โอ้โหชำนาญอะไรใครจะชำนาญได้
สอนอะไร
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่อักษรหรอก โอ้
แต่คล้ายๆหรือเปล่า
แต่จินตนาการว่า
แสดงว่าเขมรมายึดก่อนเราอะดิ
เขาว่าช่วงอพยพมาพี่สมัยนั้นนะครับ
อืม
เขมรอาจจะเป็นเขมรด้วยซ้ำที่มาเจอ
เออถ้ำเนี่ย
ใช่ครับ
พี่ไล่เขาที่เป็นรูอ่ะสรุปแล้วนี่โดนระเบิดปืนใหญ่จริงป่ะ
อันนั้นอันนั้นเขาน่าจะโกหกเรา
อ๋อ เออ
อันนั้นน่าจะเกิดตามธรรมชาติพี่
ใช่
เราหินนะหรอ
แต่แต่บางคนก็บอกว่าเกิดจากปืนใหญ่
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนมันมีการรบกันที่ว่าปืนมาเยอะยิงที่เฉียงไปนู่นนี่
อืมอืมอืมมันไม่มี เทคโนโลยีสมัยนี้
ตรงนี้เป็นจะเหมือนฟันนะครับเป็นเหมือนฟัน
อ่าโอเค
ใช่ใช่ใช่เหมือนฟัน
จับเชือกมาแล้ว
เหมือนรากฟัน เกาะคือลอย
ที่ว่าตั้งเป็นถ้ำน้ำของที่ว่าที่ขับรถมาที่เห็นเขาที่ว่าโดดขึ้นแม่นึงอ่ะ
อ๋อที่ที่ใช่ใช่ที่เป็นแท่งนึงนะ
ใช่อันนั้นเปลี่ยนส่งเป็นแท่งสีน้ำเงินครับก็เลยตั้งเป็นชื่อถ้ำน้ำเขาศิวะครับ
อ๋อที่ลอย ที่น้ำ
พี่เห็นไหมที่ขับรถมาพี่เห็นไหม
เห็นเห็นครับเห็น
ไอ้นี่หนูยืนถึง
อาจจะตรงนี้ได้ยืนได้นะพี่มาตามเชือกก่อนนะครับ
คิดคิดได้อย่างเดียวเลย อะไร พ่ออะไร
ขอพร
เริ่มเด่นถึงแล้ว
พระพุทธรูป
นี่ถ้าหนูเริ่มเด่นถึงแล้ว
ก็ถ้าถ้าวันนี้นะครับผมไม่ทันเนาะเขาเขามาถ่าย location ตรงนี้มาเป็นที่สามหมูป่าด้วยนะครับ
อ๋อ
ใช่ใช่ที่นี่ด้วย
อ๋อตรงตรงเป็นหนังอะนะอืมไอช่วงตรง
ใช่ครับ ตรงตรงช่วงปากถ้ำมันก็บริเวณช่วงนี้
ช่วงเจอเด็กอะดิตรงเนี้ยพี่คุ้นๆอยู่
ใช่ อ่าเดี๋ยวขอขออนุญาตทุกคนปิดไฟแป๊บนึงครับ พี่มายืนตรงนี้นะเดี๋ยวตรงนี้นอกจากตรงนี้ ใช่มาเข้ามานี่เลยครับพี่เข้ามานี่เลยพี่
ไป
ยืนยืนตรงนี้แป๊บนึงนะครับแต่พี่เข้ามานี่ครับนี่ครับ
เฮ้ยแต่น้ำใสนะ
ใช่
จับนิ่งๆไว้จับนิ่ง
ใช่ยืนตรงนี้แป๊บนึงจะเพิ่งออกไปนั่นค่ะ
โอ้น้ำ
สังเกตหินก้อนนี้นะ
น้ำใสเห็นอันนี้เลย
ๆใสใช่ไหม
จะเป็นเหมือนใบหน้าที่หันข้างนะพี่ มองออกไหมครับพี่อันนี้เหมือนตาเหมือนตาจมูกเลยนะ
อ๋อ ใช่ใช่
หันมาด้านซ้ายเราครึ่งนึงครับ
อ๋อ
มีมอง
มองมองออกค่ะ
ความเชื่อ
เออเหมือนไหมนะ
ใบหน้าของศิวะด้วยนะ
อ๋อ
อืม
พ่อเหมือนเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
ขออนุญาตนะคะลูก
มืดไหมครับ
นะคะ
จะมีเงาสะท้อนด้านหลังด้วยนะ
เออเหมือนไหม
เอาเป็นเงาเป็นเงา
เออ
ถ่ายรูปได้นะพี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินริมมากนะครับจะมีเป็นเหมือนโคลน
ดูความสวยงาม
ยืนเดินที่เขาสวยระวังหินนะพี่ปฏิมากรรม อ่าจุดนี้เรามาในครึ่งทางแล้วนะครับ
เอาซ้ายไป
ตรงข้างหน้าที่พี่เห็นเนี่ยตรงนี้เขาเรียกเป็นเสาหลักของถ้ำพี่
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้สาม
เข้าเข้ามาได้ครับเป็นเสาหลักของถ้ำครับแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกเป็นหาดทรายแก้วครับเดินเข้ามาได้พี่
โอ้สวยจริง
ระวังหินเลยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอโทรศัพท์หน่อย
ได้ได้พี่เดินเข้ามาได้เลยครับเดินเข้ามาเลยพี่
ช่องนะ
ระวัง
เสาหินหลักนะครับครึ่งทางของ
เสาหลัก
ถ้ำพระศิวะนะครับ
แต่จุดที่น้ำหยุดต้องมายืนดูฝั่งนี้นะครับ
ลอยตัวไปยืนคุยดีกว่า
อย่างนี้มันก็ไหลลงมาได้เลย
เราชิดซ้ายมานะครับชิดซ้ายมาก่อนพี่
ใช่
ชิดซ้ายมานะครับ ชิดซ้ายมา
ได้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 
ใช่ตรงนี้ยืนได้อ่าจุดจุดนี้ต้องมายืนดูฝั่งนี้นะครับจะสวยพี่
น้ำตก
อ่าจุดนี้เขาเรียกเป็นน้ำหยดงวงช้างหรือว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับลองดื่มดูได้พี่ไม่มีหลังนี้ก็สวย
อ๋อ
ถ่ายถ่ายรูปเสร็จแล้วเราต้องเดินเข้าไปต่อนะพี่ ไปต่อด้านในครับ ถ่าย เดี๋ยวเราต้องไปต่ออีกครับ เอ่ออ๋อน้ำตกเป็นร่ม
ได้เดินแล้ว
ระวังด้านบนด้วยนะพี่
เอากลับบ้านนะ
เอากลับบ้านได้เหรอไม่ได้ ก็นี่คือหินปูนลูก
อ่าตามไปแถวมา
ไป
ซ้ายพี่ซ้ายมา
ได้จับเลยลูกที่พื้นอ่ะ
ซ้ายจับข้างหลังมาด้วยนะครับระวังนะ
พี่ตังเอาไปนั่งแล้วทายออกจากรองเท้าได้
นั่งได้
หรอ ถือหน่อย ถ่ายเข้าด้วย เคลียร์ก่อน เธอไปล้างกระเป๋าทำไม ไอ้ เธอถ่ายกันแล้วป่ะเนี่ย
ถ่ายอยู่แม่หน้าแสงก็ว่ามันย้อนมันไม่เห็นหน้าผม
พี่ตังรอก่อน เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนี่นะครับนู่นนู่น จักรพัฒน์ เป็นไงบ้าง สัมภาษณ์หน่อย ภูมิใจไหม ถ้าไป ถ้าเราไปลำคลองงูเราจะเจอหนักกว่านี้อีก
ลำคลองงูเนี่ยเหมือนมีคนพูดมาเที่ยวนี่ก็พูดมันอยู่
ใช่ อยู่กาญจนบุรีครับ
ทำไมพ่อไม่พาไปได้กี่
ใช่ลุงชายนี่เป็นไง เออ เป็นไงออกจากถ้ำแล้ว
หนาวครับอยู่ในถ้ำ
สนุกไหม
สนุกครับ
อ่ะเดี๋ยวถือพ่อแป๊บนึงเดี๋ยวเราต้องเตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้านะเดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บนึง เดี๋ยวต้องเอาค่าบริการนะครับก็ คนละสี่สิบบาทนะครับนะเป็นค่าบำรุงพื้นที่นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของคนนำเนี่ยแล้วแต่ แล้วแต่
เราจะให้
แล้วแต่เราจะให้นะแต่ว่า พี่เขาดูแลดีมากเลยเดี๋ยวเราจะทิปเยอะหน่อยวันนี้ โอเค ซักเสื้อผ้ากัน
ไปกันเลย
ไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวชำระค่าภารกิจอาบน้ำเสร็จแล้วออกจากถ้ำอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนี่ <laughs> กำลังแต่งตัวอยู่ ไม่มีอะไรครับก็ ถ้ำถือว่าระยะทางเจ็ดร้อยเมตร ไม่ยากเลยไม่ยากนะครับนะ เป็นการผจญภัยเล็กๆนะครับนะเทียบระดับความยากหนึ่งถึงห้าเนี่ยผมให้แค่ระดับหนึ่งนะครับไม่ได้มีอะไรที่ต้องผจญภัยเยอะนะครับ เอ่อเด็ก เอ่อตั้งแต่แปดเก้าขวบเข้าได้นะครับเข้าได้ครับไม่ไม่อันตรายนะครับนะแล้วก็คนคนนำดูแลดีนะฮะ เอ่อค่าบริการสี่สิบบาทต่อหนึ่งคนนะแต่ผม มีให้เพิ่มไปตั้งหากนะครับเพราะว่าเป็นกำลังใจให้พี่เขานะครับนะ นะครับนี่ก็เนี่ยบรรยากาศอย่างนี้เราเข้าไปอย่างนี้ครับเราเข้าไปตรงนู้นนะ ก็ เดี๋ยวแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวไปหมู่บ้านทับทิมสยามนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวชายแดน ชายแดนช่องทางธรรมชาติแล้วกันเดี๋ยวไปดูกันที่ว่าเป็นยังไงไป